สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ วันนี้นะคะช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด สัญจรนะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมินะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่ไหนคะพี่นัท
ตอน ตอนนี้เราอยู่ที่ในตัวจังหวัดชัยภูมิเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวจังหวัดชัยภูมิ หรือว่าในตัวเมืองนะคะ แบมนะคะกำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดิน สามร้อยสองจุดเก้า ตารางวานะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่ตำบลรอบเมืองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ
ใช่ครับนี่ตรงนี้นะครับเราวิ่งมาถึงตรงแยกถนนนะครับสองศูนย์ห้าหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
ตรงด้านนี้ก็เป็นแยกถนนสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ห้าหนึ่งนะครับก็ไปทั้งจังหวัดนครราชสีมากรุงเทพแล้วก็เทศบาลเมือง
อ๋อ ค่ะ
ชัยภูมิก็ได้นะครับมาถึงตรงนี้นะครับเราเลี้ยวซ้ายนะครับผม
ค่ะ อ่า เราเลี้ยวซ้ายเลยนะคะ
ใช่ครับเลี้ยวซ้ายไปเลย
อ่า ด้านหน้าจะเป็นชัยภูมิโพลีคลินิกนะคะ ด้านหน้าจะเป็นชัยภูมิโพลีคลินิก
ครับ นี่ผ่าผ่ากลางเมืองชัยภูมิมาเลยกันนั่นเลยนะน้องแมม
ใช่ค่ะ อ่า ด้านหน้านะคะ คุณผู้ชมค่ะ จะเป็นโลตัสนะคะ โลเฟรสนะคะ ตอนนี้นะคะแบบกำลังผ่านมูลนิธิสว่างธรรมนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวไหว้ก่อนสาธุค่ะ
อืม
อ่า ตรงไปก่อนนะคะ ตอนนี้
ใช่ครับผมก็เป็นแหล่งธุรกิจของจังหวัดชัยภูมินั่นเองนะครับตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ อ่า ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราดูจากพิกัดแล้วเนี่ย ใกล้มากๆเลยนะคะ
ไกลมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใกล้เมืองค่ะพี่นัท ใกล้เมืองมากๆ เพราะว่าห่างจากสะ อ่า ห่างจากอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลเนี่ย เพียงประมาณ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และเป็นเขตของ อ่า อำเภอเมืองใช่ไหมคะคุณผู้ชม แต่ว่าเนื้อที่เยอะนะคะ ในราคานี้เนื้อที่เกือบหนึ่งไร่นะคะ
ว้า
อ๋อ ซึ่งหา
ว
หาได้ไม่ง่ายเลยนะคะ เนื้อที่เยอะและราคาถูกขนาดนี้นะคะ
ได้ครับเนี่ยน้องแมนพอถึงวงเวียนตรงนี้นะครับให้วิ่งตรงไปนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้เราผ่านวัดชัยประสิทธิ์นะคะ คุณผู้ชม เราผ่านวัดชัยประสิทธิ์นะคะ
ครับผมตรงนี้เราใช้ถนนสองศูนย์สองแล้วนะครับเมื่อกี้เราวิ่งมาถนนสองศูนย์หนึ่งห้านะครับผมก็เข้าถนนสองศูนย์สองตรงหน้าวัดชัยประสิทธิ์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็วิ่งตรงมาต่อไปนะครับผม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ด้านซ้ายมือจะเป็น Honda นะคะ ส่วนด้านขวามือจะเป็น Yamaha อ่ะคุณผู้ชมเลือกเลย
แล้วก็ตลาดคลองพุทรานะครับดังๆนะครับผม
ใช่ เทศบาลนะคะ ตลาดเทศบาล แล้วก็
ของ
ผ่านอะไรนะ สถานีขนส่งโดยสารจังหวัดชัยภูมิด้วย ด้านขวามือนะคะ เขาจะมีป้าย ผ่านด้านซ้ายมือเป็นโรงแรมเลิศนิมิตนะคะ คุณผู้ชม โรงแรมเลิศนิมิตนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ และฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นทองแท้เจริญยนต์นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้
ใช่ครับ
เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินปลูกบ้านอำเภอเมืองชัยภูมิ เนื้อที่ สาม ร้อยสองจุดเก้า ตารางวานะคะ
ใช่ครับผมก็ทำเลมากๆนะครับเนื้อที่เนี่ยดีมากๆติดถนนด้วยนะครั่บผม
ใช เขาเขาเรียกว่าโทษนะคะพี่นะเขาเรียกว่าบ้านกกบกค่ะ
แล้วก็
บ้านกกบกหมู่ที่สามนะคะ
ได้ครับซึ่งถนนเส้นนี้นะครับไปอำเภอชุมแพหนึ่งร้อยโลนะครับอำเภอบัวใหญ่ห้าสิบสองกม
โอ้ ใกล้มาก
ขอนแก่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากมเท่านั้นเองนะครับผม
ใช่ โอ้โหอยู่ใกล้ๆเลยนะคะก็
ใช่ครับถนน
ชัยภูมิอ่ะ โทษนะคะ ชัยภูมิเนี่ยจะเป็นเขตติดต่อระหว่าง อ่ะ เราไปโคราชก็ใกล้ เราไปขอนแก่นก็ใกล้ แต่ว่าไปขอนแก่นจะอยู่ใกล้สุดก็คือจะเป็นตัวอำเภอชุมแพนะคะ และเราก็ผ่านปั๊มน้ำมันปตทนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ โอ๊ย ปตทอยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะคะคุณผู้ชม
นะครับพอถึงตรงนี้นะครับให้ชะลอความเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าทางด้านซ้ายมือนะครับผม
ค่ะ อ่า เลยปั๊มปตทมาแล้วให้ชะลอใช่ไหมคะ แล้วก็จะเราผ่านวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี อ่า จังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะ ซึ่งแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ จะห่างจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรเท่านั้น
นี่ครับเราเลี้ยวเข้าชุมชนบ้านกกบกนะครับประมาณหนึ่งกมเท่านั้นเองนะครับผม
โอ้ ค่ะ โอ้หนึ่งกม แล้วตรงป้ายเนี่ยจะเป็นไดนาสตี้นะคะ ไทยท็อปสาขาชัยภูมินะคะ ห่างจากถนนใหญ่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เขาเขียนป้ายเอาไว้ อ่า เข้าไปที่บ้านกกบก หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ตรงซอยไดนาสตี้เลยค่ะ
ใช่ครับวิ่งตรงเข้ามาเลยนะครับผม
ค่ะ โอ้ อันนี้อยู่ในเมืองมากๆเลยนะคะพี่นัท
ใช่ครับ
ใกล้แค่นี้เองนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมที่ดินปลูกบ้านสวยๆในอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ ซึ่งแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านกกบกหมู่ที่สามนะคะ อ่า ตำบลรอบเมือง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ เนื้อที่ สามร้อยสองจุดเก้า ตารางวาวันนี้นะคะ NW Real Estate เจ็ดแปด สัญจรนะคะ พาคุณผู้ชมนะคะ มาชมที่ดินสองแปลง แปลงแรกเป็นที่ดินการเกษตรนะคะ เมื่อกี้เราผ่านมาเรียบร้อยแล้วก็คืออยู่ที่บ้านยางบะนะคะ ส่วนที่ดินแปลงนี้นะคะ จะเป็นที่ดินที่เหมาะกับการปลูกบ้านนะคะ เนื้อที่ สามร้อยสองจุดเก้า ตารางวา ตั้งอยู่ที่บ้านกกบกหมู่ที่สามค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ จากพิกัดนี้ประมาณ ห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับผมไกลมากๆเลยนะครับสามารถปลูกบ้านได้นะครับแล้วก็ค้าขายได้ด้วยนะครับผม
ค่ะ พี่นัทค่ะ เราบอกว่ามีวิวเขาก็ถูกใช่ไหมคะพี่นัทโอ
ใช่ครับเพราะว่ามีวิว้เขานะครับสูงๆอย่างนี้เลยนะครับผม
สวยมาก ใช่ค่ะ มีวิวเขาสวยมากๆเลย
แล้วก็มีชุมชนนะครับเป็นอยู่ในชุมชนโครงการหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่โดยรอบนะครับผมสวย
ค่ะ โอ้นี่มีบ้านจัดสรรใกล้ด้วยนะคะ กว่าจะเป็นบ้านจัดสรร นะคะ อ่า ตอนนี้เราผ่านเข้ามาในชุมชนที่ของหมู่บ้านกกบกแล้ว แต่ว่าเราอยู่หมู่บ้านพวงเพชรนะคะคุณผู้ชม ของในเครือหมู่บ้านชุติมาชัยภูมินะคะ เขาเรียกว่าหมู่บ้านพวงเพชรค่ะ
นี่เขตบ้านกกบกนะครับ อีกประมาณ แปดร้อย เมตรข้างหน้านี้แล้วนะครับ
อ่าเราเลยหมู่บ้านพวงเพชรมานะคะ แล้วมีป้ายด้านซ้ายมือเขตบ้านกกบก แปดร้อย เมตรนะคะ ตรงต่อไปเรื่อยๆ และด้านขวามือนะจะมีป้ายว่าเอื้อสุข หมู่บ้านห้า อ่า หมู่บ้านเอื้อสุขห้านะคะ คุณผู้ชม
นี่จะเห็นได้ว่านะครับเป็นชุมชนของการหมู่บ้านจัดสรรนะครับมากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในชุมชนหมู่บ้านขนาดใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นทำเลอีกดีทำเลหนึ่งนะครับ ใกล้เมืองนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ แต่อยู่ใน เอ่อ ตัวเมืองนะคะพี่นัท แต่มีต้นตาลเนาะ ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็จะมีวิวเขาด้วยนะคะ แบบว่ามีความรู้สึกว่าน่าทึ่งตรงนี้นะคะ คือเป็น เอ่อ ธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็อากาศดีด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ตรงต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นถนน อ่า ลาดยางคอนกรีตอย่างดีเลยนะคะ คุณผู้ชม
นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในชุมชนกกบกแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับหกร้อยติดแล้วนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นถนนดีนะครับ ถนนกว้างขวางแล้วก็อยู่กลางชุมชนแบบนี้นะครับ ใน
ค่ะ
ที่ดินของเรานะครับเป็นทางผ่านระหว่างนะครับ โครงการหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ตัวจังหวัดชัยภูมินะครับผมก็คือตัวจังหวัดชัยภูมิชั้น
ค่ะ วานะคะ ก็เนื้อที่เกือบหนึ่งไร่เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ เราก็เป็นชุมชนนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ ถนนคอนกรีตอย่างดีนะคะ เกิน การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราจะต้องเลี้ยวไหนคะพี่นัท
นี่เห็นไหมครับที่ทำการกำนันนะครับ เราก็วิ่งทางด้าน
บนรอบเมือง
ขวามือนะครับผม
ค่ะ อ่า เราเลี้ยวขวานะคะ ก็จะตรงไปเรื่อยๆ
และแล้วนะครับเราก็ถึงแล้วนะครับตรงนี้นะครับ
โอ้ ถึงแล้วใช่ไหมคะพี่นัท
ที่ดินอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นี่เองนะค้รับนี่นะครับผม
โอ นี่ไง ดูจาก โอ้โห ใกล้มาก
นี่ถึงแล
แป้ลงนี้ใช่ไหมคะพี่นัทัคะอุ้ยวิวเขาด้วยพี่นัทคะ
วนะคร บครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราลงไปชมแปลงที่ดินพร้อมกันเลยนะครับ
ได้ค่ะ โห สวยมากๆเลย พี่นัทค่ะ แต่ว่าในโฉนดเนี่ยที่เราดูเขาจะบอกว่ามีทางสาธารณประโยชน์ด้วยใช่ไหมคะ เอ่อ ตอนนี้อุ้ยวิวเขาสวยมากๆเลย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมชมที่ดินกันเลยนะคะ วันนี้เราไลฟ์สดนะคะ ให้คุณผู้ชมได้รับชมก่อนเลยนะคะ สนใจที่ดินปลูกบ้านสวยๆนะคะ ต้องแปลงนี้นะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัด อ่า จังหวัดชัยภูมินะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมเข้าไปชมแปลงที่ดินก่อนนะคะ ลงไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ยังเป็นทุ่งนาอยู่แต่เป็นทุ่งนาที่สวยมากๆเลย อ่า อ๋อ เขาจะเป็นแบบบรรยากาศทุ่งนานะคะคุณผู้ชม อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดิน สามร้อยสองจุดเก้า ตารางวานะคะ โอ้ยวิวสวยมากๆเลยค่ะ แบบไม่รู้จริงๆนะคะคุณผู้ชมว่ามีวิวเขานะคะ จนเราต้องมาดูเองนะคะ เนี่ยค่ะ นู่นเลยด้านหลังเป็นวิวเขานะคะ และเนื้อที่แปลงนี้ก็คือ สามร้อยสองจุดเก้า ตารางวานะคะ สวยมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เป็นทุ่งนานะคะ แล้วก็ติดถนนลาดยางอย่างดี มีไฟฟ้านะคะ น้ำประปาก็มีอย่างแน่นอน รถสวนกันได้นะคะ เนี่ยค่ะ รถกำลังมาพอดีเลย อ่า นี่นะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านกกบก หมู่ที่สาม ตำบลรอบเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ แบมทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ สามร้อยสองจุดเก้า ตารางวานะคะ สามร้อยสองจุดเก้า ตารางวา หรือว่า สาม งาน เอ่อ สองจุดเก้า ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านกกบก หมู่ที่สามนะคะ ตำบล รอบเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะคะ ติดถนนคอนกรีตแบบนี้อย่างดีนะคะ คุณผู้ชม และก็คือแปลงนี้ค่ะที่เราขายอยู่ ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นานะคะ เป็นที่นายังไม่ได้ถมนะคะ วิวเขานะคะ คุณผู้ชม วิวเขาด้านหลังเลยสวยมากนะคะ อากาศดีมากๆ เหมาะกับการปลูกบ้านพักอาศัยนะคะ แล้วก็เป็นชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้เขากำลังแบบใช้เครื่องกระจายเสียงอยู่ในหมู่บ้าน แบบอาจจะพูดแบบว่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ อ่า แทรกกันนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมคะ เนี่ยค่ะ เขาเป็นแบบเครื่องขยายเสียงของหมู่บ้านนะคะ โอ้พี่นัทคะเนี่ยเราเพิ่งรู้นะคะ พี่นัทเวลาที่เราดูในพิกัดเนี่ย เราไม่เห็นเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเราไม่เห็นเขาแล้ว แต่ว่าพอเรามาเองเนี่ย เราเห็นภูเขาใกล้ๆเลย
ใช่ครับ
นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แปลงที่ดิน อ่า ราคาถูกอีกหนึ่งแปลงเลยนะคะ แปลงนี้นะคะคุณผู้ชม อ่า สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าแปลงที่ดินอีกหนึ่งแปลงแล้วนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับ ตอนนี้พี่นัทต้องระแวงเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
มีน้องมาตรงนี้นะครับหนึ่งคนเจ้าถิ่นนะครับ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมาทักทาย
แต่เจ้าถิ่นนั้นเนี่ยใจดีอยู่
ใช่โอ้ยอากาศดี
นะครับตรงนี้นะครับ เป็นแปลงที่ดินเท่าไหร่นะครับน้องแอนเนื้อที่
แปลงนี้เนื้อที่ สามร้อยสองจุดเก้า ตารางวานะคะ
สามร้อยสองจุดเก้า ตารางวา
ใช่ สามร้อยสอง
ซึ่งวิวข้างหลังนี้วิวเขามโหฬารมากเลยนะครับ
ใช่ สวยมาก
สวยมาก
เนื้อที่ สามร้อยสองจุดเก้า ตารางวา แล้วก็ราคาขายถูกมาก แปลงเนี้ยติดถนนลาดยางอย่างดีเลยนะคะเนี่ย
อย่างนี้เลยนะครับผม
แล้วก็มีไฟฟ้า มีน้ำประปาเรียบร้อย อยู่ในเมือง ห่างจาก ห่างจากตัวเมืองแค่ สี่ กิโลเท่านั้นนะคะ
สี่กิโลเองนะครับ
อ่าแล้วก็ห่างจาก เอ่อ ถนน สองศูนย์หนึ่ง นะคะ ชัยภูมิสีคิ้วประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโรงพยาบาล ห่างจากอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลประมาณ สี่ กิโลเมตรนะคะ ห่างจากวิทยาลัยเกษตรชัยภูมินะคะ ประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรเท่านั้น โอ้ แปลงนี้ห่างจากโรบินสัน แปด กิโล ห่างจากโลตัสประมาณ สี่ กิโลค่ะ คุณผู้ชมโดยประมาณ
ใช่ครับโหทำเลดีมากๆเลยนะครับ
ใช
ถ้าใครต้องการนะครับที่ดินนะครับ
่
วิวเขาสวยๆด้านหลังนี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ของจังหวัดชัยภูมินะครับ แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ
ใช
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
่
เป็นทำเลที่ติดถนนแบบนี้นะครับ
ใช
เมื่อกี้เราเข้ามาเนี่ยจะได้เห็นว่าอยู่ในชุมชนโครงการหมู่บ้านนะครับมากมาย
่ ค่ะเมื่อกี้ผ่านหมู่บ้านเนาะ
เพราะ
เยอะ
ใช่ครับ เพราะงั้นนะทำเลตรงนี้นะครับ ก็ค้าขายได้นะครับเนื่องจากว่าอ่ยู่ใจกลางชุมชนนะครับผม
ใช ใช่ค่ะ ขายของได้นะคะ เหมาะกับพักอาศัยนะคะ คุณผู้ชมคือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ยังไม่ถมแค่นั้นเอง เป็นที่นานะคะที่คุณผู้ชมเห็นก็คือ
ใช่ครับเป็นที่นานะครับผม
จะเป็นที่นา แล้วก็รูปแปลง อ่า รูปแปลงแปลงนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามนะคะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ และความลึกนะคะจะอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก เมตรโดยประมาณนะคะ คุณผู้ชม และตามโฉนดเนี่ยด้านหลังก็จะติดทางสาธารณประโยชน์ด้วยนะคะพี่นัทคะ
อืมครับผม
ก็จะติดด้านหลังด้วย ที่สำคัญก็คือสวยมากๆก็จะเป็นวิวเขาแบบนี้เลย พี่นัทคะ
ใช่ครับ
ทำไมเป็นแหล่งชุมชนของน้องหมาวิ่งเล่นกันเยอะมาก
โอ้สวยมากๆเลยนะครับ
ดูสิ
ถ้าใครนะครับต้องการที่ดินนะครับ
ใช่
วิวธรรมชาติกลางชุมชนแบบนี้นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็สอบถามเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เราไปถ่ายทำคลิปเต็มให้ทางท่านผู้ชมกั่นก่อนนะครับ
ใช เพราะว่าเดี๋ยวจะมืดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
รอชมคลิปเต็มนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะสำหรับไลฟ์สด แต่คุณผู้ชมเห็นไลฟ์สดแล้วคุณผู้ชมบอกว่า โอ้โห สวยมากๆเลย ก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่า แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด และช่อง YouTube นะคะ คือช่องนี้เลยช่อง เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ วันนี้นะคะ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด สัญจร พาคุณผู้ชมมาชมที่ดินปลูกบ้านในอำเภอเมืองนะคะ บ้านกกบกหมู่ที่สาม เนื้อที่ สามร้อยสองจุดเก้า ตารางวานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ น้องแหม่มขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับ วันนี้นะครับเรามีโอกาสนะครับ พามาชมนะครับที่ดินนะครับ สวยๆนะครับ ข้างหลังวิวเขาใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมในทำเลดีๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ฝากติดตามนะครับ ช่อง NW Realestate78 ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
เวลาที่เราจะให้ให้ของดีของกินของใช้ดีสม่ำเสมอกับที่เราให้